หมึกอิงแนะนำนิยายรักวัยรุ่น ผลงานเขียนของรังสิเมษ เรื่อง โปรดส่งใครมารัก นิยายรักฟีลกู๊ดอารมณ์ดี สิบห้า ตอนจบ อ่านฟรีในแอป Read อะไร เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
บทที่สาม เหม่อ บรรยากาศอันเงียบสงัดยามค่ำคืน ภายในห้องเล็กๆ แสงไฟถูกปิดลง ร่างของหญิงสาวนอนกระดุกกระดิกพลิกไปพลิกมาในความมืด สุดท้ายเธอก็ทนไม่ไหว เฮ้อ ปานรวีลุกพรวดขึ้น ก่อนจะหันไปเปิดโคมไฟที่อยู่ด้านข้างเตียง เธอรู้สึกกระสับกระส่าย นอนไม่หลับ เหมือนสมองกำลังคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ฉันเป็นอะไรเนี่ย เป็นคำถามที่รบกวนสมองของเธออย่างมากในตอนนี้ โดยที่เธอเองก็ยังสับสนอยู่ในใจ เธอจึงหยิบหูฟังขึ้นมาฟังเพลง แล้วก็เร่งเสียงให้ดังเท่าที่จะดังได้ ก่อนจะล้มตัวลงนอน แล้วก็ปิดไฟเหมือนเดิม เสียงดังจอแจภายในโรงอาหาร ทำให้ปานรวีรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อย เธอเดินถือหนังสือเล่มหนึ่ง พร้อมสะพายกระเป๋าเป้สะพายข้างใบเดิมของเธอ สายตาเหมือนกำลังมองหาใครบางคน บรรยากาศยามพักเที่ยงอย่างนี้ ผู้คนค่อนข้างเยอะ ทำให้เป็นเรื่องยากที่จะหาใครคนนั้นเจอ ปาน ปาน เสียงใครบางคนดังลอดเสียงที่จอแจนั้นมา ในขณะที่ปานรวียังคงชะเง้อชะแงอยู่ ปาน เสียงเรียกชื่อเธอ ดังแว่วมาอีกครั้ง คราวนี้ปานรวีได้ยินถนัด เธอมองไปตามเสียงนั้น เห็นออนกัญญานั่งโบกมือเรียกเธออยู่ ในขณะที่มืออีกข้างกำลังถือโทรศัพท์แนบกับหู ปานรวีส่ายหัวเบาๆ ก่อนจะเดินไปหาเพื่อนสาวที่นั่งรออยู่แล้ว กินข้าวหรือยัง ปานรวีถามเพื่อนสาว ขณะที่กำลังเอาหนังสือวางบนโต๊ะ ออนกัญญาส่ายหัว ในขณะที่หูไม่ละจากโทรศัพท์ ถ้าเดาไม่ผิด เพื่อนสาวของเธอคงกำลังคุยกับชายหนุ่มที่ชื่อว่าฝนอะไรนั่นแน่นอนเลย จะกินไหม ปานรวีทำเสียงแข็งเมื่อเห็นเพื่อนสาวคุยโทรศัพท์จนไม่สนใจข้าวปลา แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคืออาการส่ายหัวเช่นเคย สงสัยจะอิ่มแล้วละมั้ง คำพูดของปานรวีทำให้เพื่อนสาวเกิดอาการหน้าแดงขึ้นมาทันที แกก็ ปานรวียักไหล่ก่อนจะเดินออกไปซื้อกับข้าวมานั่งทานที่โต๊ะ วันนี้ทั้งสองคนไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่ ออนกัญญาก็นั่งคุยโทรศัพท์ไป ส่วนปานรวีก็นั่งเขียนรายงาน จะคุยอะไรกันก็ถามคำตอบคำ สักพักปานรวีก็ตกอยู่ในความเงียบ ในใจเริ่มนึกถึงคำพูดของออนกัญญา บอกแล้วให้หาแฟนไว้สักคนก็ไม่เชื่อ ก็ใช่ของออนกัญญา บางทีการมีแฟนอาจจะทำให้เราไม่เหงาก็ได้ แต่ตอนนี้เธอกำลังเหงาจริงหรือ เป็นไปไม่ได้หรอก เธอไม่ได้รู้สึกเหงาสักนิด และไม่คิดจะมีแฟนด้วย แสดงว่าออนกัญญาคงจะเหงาแล้วสิ ถึงได้มีแฟน ก็ไม่ นั่นคงไม่ใช่เหตุผล คนจะเป็นแฟนกันเขาก็ต้องชอบกันต่างหาก ปานรวีรู้สึกว่าใกล้จะถึงเวลาที่เธอจะต้องเข้าเรียนในภาคบ่ายแล้ว แต่เธอก็ยังยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูเพื่อความแน่ใจ เวลาบ่ายโมงแล้ว
เธอจึงเก็บอุปกรณ์ใส่กระเป๋า
โอ๋ ปานรวีสะกิดเพื่อนสาวที่ยังไม่วางหูโทรศัพท์ ฉันต้องไปเรียนก่อนนะ มีเรียนบ่าย ออนกัญญาพยักหน้าแล้วยิ้มให้ ก่อนจะนั่งมองเพื่อนสาวที่กำลังเดินออกไป หลังจากเรียนเสร็จประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆ ปานรวีก็เดินเอ้อระเหยมาจนถึงสนามฟุตซอลอีกครั้ง ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้อีกเช่นเคยว่าลมอะไรที่หอบเธอมาที่นี่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่อาจจะสงบละมั้ง แต่ความจริงในใจของเธอก็อยากจะเจอเพื่อนๆ อยากได้นั่งคุยกัน หรือไม่ก็ไปเที่ยวด้วยกัน แต่ตอนนี้เพื่อนๆไม่ค่อยจะมีเวลาว่างตรงกันสักเท่าไหร่ ทำให้ไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน ความจริงวันนี้ปานรวีอยากจะไปดูหนังมาก เพราะการไปดูหนังครั้งล่าสุดนั้นไม่ค่อยเป็นที่ประทับใจแก่เธอสักเท่าไหร่นัก ทันใดนั้นเธอก็มีความหวังขึ้นมาว่าสองสาวเพื่อนรักอาจจะว่างไปดูหนังกับเธอวันนี้ก็ได้ เธอจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ข้อความ วันนี้ไปดูหนังกันไหม ส่ง ก้อย โอ สักพักเสียงข้อความตอบกลับมาก็ดังขึ้น ปานรวีรีบเปิดดูข้อความอย่างมีความหวัง ขอโทษนะ ตอนเย็นมีเรียน พรุ่งนี้ได้ไหม ก้อย และแล้วความหวังก็ดับวูบ เพราะพรุ่งนี้เธอก็มีเรียน สุดท้ายก็เหลือเพียงแค่ออนกัญญาเท่านั้นที่เป็นความหวัง ปานรวีนั่งรอสักพัก แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม้แต่ข้อความตอบกลับ บางทีออนกัญญาอาจจะกำลังยุ่งอยู่ก็เป็นได้ ปานรวีนั่งลอยๆอยู่ตรงสแตนเชียร์ ในใจก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย บ่ายคล้อยแล้ว นักกีฬาก็เริ่มมาลงสนามเพื่อฝึกซ้อมกีฬาสองสามคน แล้วก็ค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆ เธอคิดว่าสมควรแก่เวลาที่เธอจะกลับหอพักแล้ว เธอจึงลุกขึ้นยืน แล้วบิดตัวไปทางซ้ายที ขวาที เพื่อสลัดความเมื่อยล้า และความคิดที่สับสนให้หมดไป ก่อนจะเดินออกไป ทิ้งไว้เพียงสแตนเชียร์ที่ว่างเปล่า ในตลาดยามเช้า ผู้คนค่อนข้างแออัด ความจริงที่นี่ก็คึกคักไปด้วยผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อของทุกวัน โดยเฉพาะยามเช้าเช่นนี้ เสียงดังจอแจมาเป็นระยะระยะ ทั้งเสียงแม่ค้าและลูกค้า บางทีก็ต่อราคากันวุ่นวาย วันนี้ปานรวีแต่งตัวสบายๆ สวมเสื้อยืดกางเกงยาวเท่าหัวเข่า เดินทอดน่อง ดูข้าวของอย่างไม่เร่งรีบ ในใจก็คิดว่าจะกินอะไรเป็นอาหารเช้าดี ทันใดนั้นเธอก็มองเห็นคู่รักคู่หนึ่งกำลังยืนป้อนไอศกรีมให้กัน น่าหมั่นไส้จริงๆเลย ปานรวีคิดในใจ
คิดอะไรเนี่ย นิสัยไม่ดี เธอเอามือเคาะหัวตัวเองเบาๆ โทษฐานที่อะไรไม่ดีต่อผู้อื่น เธอสลัดความคิดนั้นออกไปในทันที แล้วเดินต่อไปเรื่อยๆ แต่ทำไมอยู่ๆเธอถึงรู้สึกใจหายขึ้นมาแปลกๆ รู้สึกเหมือนมองไปทางไหน ก็เจอแต่คู่รักกำลังจู๋จี๋กัน ดูมีความสุข แต่พอหันมามองข้างๆตัวเองกลับไม่มีใครเลย ปานรวีหอบของพะรุงพะรังมาถึงหน้าห้อง มือข้างหนึ่งถูถุงขนาดใหญ่ ซึ่งใส่กระดาษม้วนอยู่ในนั้น พร้อมด้วยอุปกรณ์เบ็ดเตล็ดที่จำเป็นในการเรียน ส่วนอีกข้างถือถุงกับข้าว เธอพยายามที่จะหยิบกุญแจห้องที่อยู่ในกระเป๋าออกมา ด้วยมือที่เต็มไปด้วยถุง ทำให้เธอหยิบไม่ถนัด เธอจึงเอาถุงที่ใส่กระดาษเหน็บด้วยแขนข้างหนึ่ง แล้วล้วงหยิบกุญแจด้วยความทุลักทุเล แล้วความคิดชั่ววูบหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมา ถ้ามีคนมาช่วยถือของก็ดีสินะ ในความทุลักทุเลนั้นทำให้ถุงที่เหน็บอยู่หลุดจากแขน ข้าวของกระจัดกระจายไปกองกับพื้น โชคยังดีที่ถุงกับข้าวไม่หลุดมือไปด้วย ไม่เช่นนั้นคงได้อดข้าวเช้าเป็นแน่ เธอก้มเก็บของอย่างอารมณ์เสีย กว่าจะเปิดประตูได้ วันนี้ทั้งวันปานรวีนั่งใจลอย เหม่อมองไปที่ไหนก็ไม่รู้ สมองของเธอไม่จดจ่ออยู่กับการเรียนเลย ได้แต่หวังว่าให้เวลาผ่านไปเรื่อยๆ แต่ดูเหมือนยิ่งรอเวลาก็ยิ่งเชื่องช้า ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากำลังรอคอยอะไร ปานปาน เสียงเรียกนั้นทำให้ปานรวีสะดุ้งเฮิก เธอหันไปมองเจ้าของเสียงอย่างสงสัย ทำไมต้องตกใจขนาดนั้นด้วย ก้องภพคิ้วขมวด เปล่า ทำไมหรอ ก็ไม่มีอะไร ก็แค่เห็นแกเหม่อๆ ปานรวีทำหน้าสงสัย ในใจก็คิดไปว่า ยังมีคนสนใจอีกหรือ ว่าเธอกำลังเหม่อลอย ก็เปล่านี่ ปานรวีปฏิเสธหน้าตาย ก่อนจะเห็นว่าก้องภพกำลังส่ายหัวในท่าทีไม่ยอมรับความจริงของเธอ บรรยากาศอันเงียบสงัดภายในห้องเล็กๆ มีเพียงแค่ปานรวีที่นั่งอ่านหนังสืออยู่กับความเงียบ เธอนั่งเปิดหนังสือไปแต่ละหน้าด้วยความตั้งใจ แต่แล้วความคิดต่างๆ ก็มารุมเร้าสมองของเธอให้คิดไปไกล จนไม่เป็นอันอ่านหนังสือ บอกแล้วให้หาแฟนไว้สักคนก็ไม่เชื่อ แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขาสักทีล่ะ บอกแล้วให้หาแฟนไว้สักคนก็ไม่เชื่อ แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขาสักทีล่ะ เมื่อไหร่จะมีแฟน แฟน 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 โอ๊ย ปานรวีอุทานออกมา พร้อมกับเอามือสองข้างกุมหัวตัวเอง โดยไม่เข้าใจเลยว่าเธอไปเอาความคิดบ้าๆนี้มาจากไหน แต่ยิ่งเธอห้ามตัวเองไม่ให้คิดเท่าไหร่ มันก็เหมือนยิ่งทำให้คิดไปไกลเท่านั้น นี่เธออยากมีแฟนจริงๆเหรอเนี่ย เป็นไปไม่ได้
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ต้องการติดตามต่อ สามารถกดตามลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ และอย่าลืม โดเนท เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ